มาแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
จ้าสวัสดีจ้า จ้า ชื่อจันแรมละคติวงศ์
อ๋อจันแรมลักขติวงศ์บ้านชุมแสงอยู่ชุมแสงเหมือนกันนะครับนะฮะ
จ้า
ครั้งแรกถือซอง4Treeไปเลย เอาไปให้น้องใส่
ใส่ไหม
ครั้งแรกนาปีกันนะ
ครั้งแรกใส่ไหม
ใส่เพราะว่าพี่ถือไปให้แล้ว
ก็ใส่
มาแล้วของฟรียังไงกูก็ใช้ก่อนว่างั้นเถอะนะเราอะเอ้าพอเห็นเขาฉีดปุ๊บเขาถือมาให้ใช้ก็ใช้ตามที่เขา
จ้า จ้า
ฉีดครั้งแรกตอนข้าวอยู่เท่าไหร่
ก็ประมาณใกล้ๆเดือนนะจ๊ะ
ก็ประมาณ ครั้งแรกที่ต้องใช้นะประมาณ20กว่าวันขึ้นไม่เกิน30 วัน
จ้ะ จ้ะ
หลังจากฉีดแล้วเหมือนเขาไหมเขา3วันก็ให้รู้เรื่องเลยนะ
จ้ะก็ประมาณนั่นแหละ สุดยอดเลยนั่นแหละ 3 วันจ้ะ
จริงๆนะ อย่าหลอกผมนะผมเห็นนาข้าวมาเกือบทั่วประเทศแล้วนะ
ไม่หลอกค่ะ <laughs> ไม่หลอกไม่หลอกพอ3 วันปุ๊บต้นจะแข็งใบจะตั้งเขียวใบก็แข็งแบบ
เหรอ
หนอนม้วนมงม้วนใบไม่มีกวนชาวข้างๆนาเขามีแต่หนอนม้วนใบ
แปลงข้างๆนี่เจอปัญหาหนอนม้วนใบหนอนกอหนอนห่อเชื้อลงเชื้อราเพี้ยไฟไม่เข้าเขาใช้ยากัน
คือว่า ใช่ ใช่
เราไม่ใช้แต่ของเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ จ้ะ
หนอนไม่เข้าเพี้ยไม่เข้าลาไม่เข้า
จ้ะชาวบ้านเขาก็ถามกันว่าใช้อะไรทำไมถึงใบตั้งก็บอกเขาเขาก็มาถามเราก็บอกว่าเนี่ยใช้ตัวเนี้ย
บอกเขาไหม อืม
เนี่ยซองเท่าเนี้ยเหรอ
อืม
<laughs> เขาก็ว่าแบบเนี้ย
หลายคนที่ไม่รู้จักไม่เคยใช้จริงๆเนี่ยครั้งแรกที่เห็นก็จะตกใจว่า ทำไมมันซองแค่นี้เหรอผมก็จะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้ว โลกวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกว่านวัตกรรมคำว่านวัตกรรมหมายความว่าถ้าเราคิดค้นหรือค้นคว้าสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงไม่จำเป็นต้องชิ้นใหญ่ก็ได้เหมือนโทรศัพท์นะครับเมื่อก่อนก็ นะอันหนึ่งตัวนึง 5-6 หมื่นตัวเบ้อเริ่มเบ้อเทิมเดี๋ยวนี้เหลือตัวนิดเดียวเอง
อืม
คอมพิวเตอร์เมื่อก่อนก็เครื่องเบ้อเริ่มเบ้อเทิมเดี๋ยวนี้เราก็สามารถดูในสมาร์ทโฟนใน โน้ตบุ๊กหรือใน แพดต่างๆได้ใน iPad iPhone ต่างๆได้มันก็เหลือย่อมานิดเดียวเองนวัตกรรมทางการเกษตรก็เหมือนกันครับนวัตกรรมทางการเกษตรก็เหมือนกันครับ อะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะเราก็ทำไซส์ให้มันเล็กลงแต่คุณภาพเนี่ยไม่ได้หนีไปเลย นาข้าวกี่ไร่
ก็ ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เอาที่ใช้ 4Tree ครั้งแรก
อ๋อ
เราเห็นผลอะ
แปลงนั้นนะวันนั้นนะ10 ไร่จ้ะ
10 ไร่ใ
10 ไร่แต่ทำ
ช้ซองแรกเลย10 ไร่พี่เรียนไปให้ซองหนึ่งหมดเลยไหม
จ้ะ ซองหนึ่งซองหนึ่งก็พอดีฉีดครั้งหนึ่งได้2 ถัง10 ไร่หนูก็จะฉีดประมาณ2 ถัง
อ๋อถังละ5 ไร่ก็คือใช้วิธีเดิมหน่อยฉีดแบบชุ่มๆนิดนึงเพราะนั้นซองหนึ่งก็ใช้ไป
จ้ะ จ้ะ
2 ถังตก10
จ้ะ
ไร่
จ้ะ
ฉีดรวมทั้งหมดกี่ครั้ง
3 ครั้งจ้ะ
3 ครั้งก็ตก3 ซองเหมือนกันเลยอันนี้12 ไร่อันนี้10 ไร่
นั่นแหละ
โอ้ยก๊อปปี้กันมาเลยนะเนี่ยหน้าสวยคล้ายๆกันแล้วยังทำเหมือนกันอีก
อืม
ใช้ไป3 ครั้งก็ลงทุนประมาณถ้าเป็นราคาผมก็เทียบนะครับเพราะว่า เราบอกว่าตัวนี้ราคาเพียงแค่600 บาทหลายคนจะมองว่าเฮ้ย600 บาทซองแค่นี้เหรออย่าไปเทียบกับอย่างอื่นที่มันซองเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวนี้600 บาทยังไงก็คุ้มค่าใช้แค่3 ซองเงินประมาณลงทุนจริงๆก็คือค่าตัวนี้แค่6 38 1,800 บาท10 ไร่
จ้ะ
ปกติที่ยังไม่เคยใช้ 4Tree เลย ทำข้าวได้เท่าไหร่แปลงเนี้ย
ก็ประมาณ90ถังถึงเกวียน
ต่อไร่
จ้ะ
10 ไร่ก็ได้ประมาณสักไม่ถึง10 เกวียนได้ 9 เกวียน 10 เกวียน 9 เกวียน10
จ้ะ นั่น จ้ะ
เกวียนก็คือมี limit แค่นี้ไม่เคยพ้น 10สักที
นั่นแหละนั่นแหละไม่เคย
แปลงเนี้ยหลังจากใช้ 4Tree ตอบให้ผู้ชมทราบนะครับได้ยินนิดหนึ่งว่า คุณใช้ครั้งแรก ข้าวเนี่ยยังอยู่ที่10 เกวียนหรือเปล่า
พอใช้ครั้งแรก
3 ครั้งเนี่ย เกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่
พอฉีดจ้ะ ได้ไป14เกวียน14เกวียนกว่า ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าข้าวมาจากไหน ก็ไม่เคยได้รถเกี่ยวบอกโอ้โห โอ้โหพี่ รถแบบท่อแทบแตกอะเกี่ยวข้าวพี่อะ <laughs> ข้าวไหลดี
เดี๋ยว ผมกำลังอึ้งอยู่ ขออีกรอบหนึ่งหูอื้อเลย หูอื้อไปหมดเลย
นั่นแหละแบบ
10 ไร่
14เกวียนกว่า ไม่เคยได้นะแล้วนาก็นาเช่า14เกวียนกว่า
ปีนั้นได้กำไรวิ่งเข้ากระเป๋าแบบทุกอย่างทำเหมือนเดิมครับพฤติกรรมเหมือนเดิมเพียงแค่เติม 4Tree ลงไปนิดเดียวในการฉีดพ่น
ใช่
ต้นข้าวจะตอบคุณหลังจากคุณให้สารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ไป ตอบแทนคุณโดยการให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เป็นอีกประมาณ4 เกวียน
จ้ะ
นี่คือสิ่งที่เราได้จริงๆนะ
ใช่
คนนี้ได้เพิ่มมา4 เกวียนคนนี้ครั้งแรกได้เพิ่มมากี่เกวียนครับ
3 เกวียนกว่า
คนนี้ครั้งแรกได้เพิ่มมากี่เกวียนครับ
ก็จาก7เกวียนก็มาเกือบ12เกวียน12เกวียน
5 4 3โอ้โหเรียงตัวเลขกันเลยนะถ้าทุกคนใช้ 4Tree ตามคำแนะนำของทีมงาน 4Tree หรือตามที่เราบอกเนี่ย ท่านก็จะสามารถประสบผลสำเร็จได้เหมือนเกษตรกรชาวชุมแสงต้นแบบ3ท่านนี้นะครับ
จ้ะ
ฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยนะครับว่าวันนี้ถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่ยังใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆยังใช้สารเคมีเยอะๆเราอาจจะเดินไปไม่ถูกทางแล้วไปไม่สุดความฝันของเรา เราควรจะทำนาข้าวที่ลดการใช้สารเคมีลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าโลกอนาคตผู้บริโภคข้าวเขาไม่อยากรับสารพิษครับวันนี้ทีมงาน 4Tree ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
จ้าสวัสดี
ที่มาให้เราได้สัมภาษณ์ได้พบกันวันนี้นะครับแล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนครับสวัสดีครับจบก่อนบ๊ายบายวันหน้าเจอกันครับ
จ้า